มีเส้นทางรถไฟหลายล้านเส้นทั่วโลกที่มีผู้คนใช้เดินทางกันอยู่ทุกวัน แต่ใช่ว่าเส้นทางรถไฟทั้งหมดที่เราเห็นนั้นจะดูปลอดภัย บางเส้นทางอาจเก่าเกินไปที่จะใช้งาน แต่บางเส้นทางแม้จะสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ สิบ เส้นทางรถไฟที่แสนอันตราย แต่ถ้าใครหลายคนเห็นแล้วต้องตกตะลึง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยครับ Ferrocarril Central Andino สถานที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปชมนั้นอยู่ที่ประเทศเปรู มันเป็นเส้นทางการเดินรถไฟที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลมากถึง สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เมตร ที่มีชื่อว่า The Ferrocarril Central Andino Railway ซึ่งเป็นเส้นทางที่ตัดลัดเลาะผ่านภูเขาและน้ำตกที่อยู่ในบริเวณเทือกเขาแอนดิสเปรู อีกทั้งยังถือได้ว่ามันเป็นเส้นทางรถไฟที่วิ่งอยู่บนระดับความสูงเหนือระดับน้ำทะเลมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกอีกด้วย นอกจากระดับความสูงที่ทำให้คุณต้องรู้สึกตื่นเต้นแล้ว เทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมในการก่อสร้างทางรถไฟนั้นยังสร้างความประทับใจให้กับเหล่านักเดินทางได้ด้วยเช่นกัน ระหว่างทางรถไฟจะต้องข้ามสะพาน ห้าสิบแปด แห่ง รวมทั้งต้องลอดอุโมงค์ที่เจาะทะลุภูเขา หกสิบเก้า แห่ง อีกทั้งบางช่วงของการเดินทางมันยังเป็นเส้นทางที่ตัดลัดเลาะผ่านหน้าผาอันสูงชัน จนทำให้คุณไม่อยากมองออกไปยังนอกหน้าต่าง ใครจะเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของเส้นทางรถไฟแห่งนี้จะอยู่ที่เมืองลิมาเมืองหลวงของประเทศเปรู ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลแค่เพียง สองจุดแปดเจ็ด เมตร ไปสิ้นสุดที่จุดปลายทางยังเมืองเซโรเดพาสโกที่มีระดับความสูงมากถึง สี่พันสามร้อยสามสิบ เมตร จากตัวเลขจะเห็นได้ว่าทั้งสองเมืองนี้ตั้งอยู่บนระดับความสูงที่ต่างกันมากถึง สี่ กิโลเมตรกันเลยทีเดียว และก่อนที่คุณจะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง คุณจะต้องเจอกับสะพานวอลกัสบริดจ์ที่มีความสูงจากระดับพื้นดินมากถึง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร นอกจากอาการท้องไส้ปั่นป่วนที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณข้ามสะพานแห่งนี้ไปแล้ว หัวใจของคุณยังต้องสั่นหวิวและต้องคอยลุ้นว่ารถไฟที่คุณกำลังนั่งอยู่นั้นจะสามารถวิ่งผ่านสะพานแห่งความตายแห่งนี้ที่มีความยาวมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตรได้หรือไม่ ย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด สะพานแห่งนี้ได้เคยถล่มไปแล้วมากถึงสองครั้ง ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นั้นสาเหตุเกิดมาจากน้ำท่วมฉับพลันบริเวณใต้สะพาน แต่อย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก สะพานแห่งนี้ก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และมันยังคงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ Argo Gede การข้ามสะพานรถไฟที่ไม่มีขอบป้องกัน มันทำให้คุณรู้สึกแย่และกังวลใจเกี่ยวกับความปลอดภัยอยู่ใช่ไหม ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่กลัวความสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เราขอแนะนำให้คุณเลี่ยงที่จะเดินทางไปบนเส้นทางรถไฟ Argo Gede ในประเทศอินโดนีเซีย เส้นทางรถไฟเส้นนี้มันเป็นเส้นทางที่วิ่งระหว่างเมืองบันดุงและจาการ์ตา หากเรามองจากแผนที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ตัดเข้าไปในพื้นที่ป่าอันเขียวชอุ่ม เพียงแต่ว่าบริเวณตรงกลางของเส้นทางนั้น รถไฟจะต้องวิ่งข้ามผ่านสะพาน Cikubang ที่จะทำให้คุณต้องลุ้นขณะที่รถไฟกำลังข้ามผ่านสะพาน เห็นได้ชัดว่าสะพานแห่งนี้ไม่มีราวป้องกันกั้นเอาไว้ สะพานแห่งนี้ตั้งอยู่บนเหนือแม่น้ำ Cikubang ที่มีระดับความสูงมากถึงเกือบ แปดสิบ เมตร โดยที่มันถูกยึดโดยเสาเหล็กขนาดใหญ่ที่ตั้งค้ำยันเอาไว้อยู่ใต้สะพานเท่านั้น เสาแต่ละต้นประกอบไปด้วยโครงสร้างเหล็กสี่ต้นที่มีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยสิบ ตัน คอยรองรับน้ำหนักกดทับ ในขณะที่รถไฟกำลังแล่นไปตามเส้นทางยกระดับที่มีความสูงเหนือจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามร้อย เมตร ถ้าหากความสูงมันยังทำอะไรคุณไม่ได้แล้วละก็ ลองฟังเรื่องราวในอดีตของสะพานแห่งนี้ดู เพื่อมันพอจะทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวได้บ้าง ในปี สองพันสอง มีข่าวลือหลุดออกมาว่ามีตู้โบกี้รถไฟที่กำลังวิ่งข้ามผ่านได้ตกรางพลัดตกลงไปจากสะพาน ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมาก เพราะไม่มีรายงานข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่กลัวความสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คงไม่มีใครที่จะกล้าเสี่ยงชีวิตที่จะไปนั่งรถไฟหวาดเสียวแบบนี้กันจริงไหม White Pass and Yukon ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นยุคตื่นทองคอนไดโกลัช ได้ทำให้นักสำรวจแร่จำนวนกว่า หนึ่งแสน คนออกเดินทางไปค้นหาแหล่งแร่ทองคำอันล้ำค่าในเขตพื้นที่阿拉สกาและยูคอน ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศแคนาดา ใครจะเชื่อว่าพวกเขาจะกล้าลงทุนสร้างทางรถไฟตัดตัดเลาะบนภูเขาที่สลับซับซ้อนเพื่อเชื่อมเส้นทางระหว่าง阿拉สกาและยูคอนได้เป็นผลสำเร็จ เส้นทางรถไฟที่คดเคี้ยวสร้างบนหน้าผาอันสูงชันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นเวลามากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว แค่คุณคิดว่าอยากจะลองขึ้นไปนั่งบนรถไฟขบวนนี้มันก็เพียงพอที่จะทำให้ใจของคุณสั่นหวิวได้ เนื่องจากว่าพื้นที่ที่ตัดเส้นทางรถไฟบนไหล่เขานั้นมีไม่มาก ทำให้วิศวกรตัดสินใจที่จะสร้างรางรถไฟที่มีความกว้างแค่เพียง เก้าสิบ เซนติเมตร ทั้งๆที่ความจริงแล้วความกว้างของรางรถไฟตามมาตรฐานนั้นควรกว้าง หนึ่งจุดสี่ เมตร แต่ความแคบของรางรถไฟกลับส่งผลดีทำให้รถไฟสามารถเลี้ยวในวงที่แคบได้ และนั่นทำให้รถไฟสามารถไต่ระดับความสูงขึ้นไปประมาณ เก้าร้อยสิบสี่ เมตร โดยใช้ระยะทางแค่เพียง สามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น หากคุณยังนึกภาพไม่ออกก็ลองเปรียบเทียบความสูงของตึกเบิร์จคาลิฟาดู มันคือระดับความสูงที่รถไฟจะต้องไต่ขึ้นไประดับราวๆนั้น มันเป็นเส้นทางที่วิ่งรอดผ่านอุโมงค์ขนาดเล็กจำนวนมาก อีกทั้งยังต้องวิ่งข้ามผ่านสะพานไม้ที่ดูน่าหวาดเสียว โดยเฉพาะสะพาน Cantilever Bridge ที่มีความสูงจากพื้นดินมากถึง หกสิบหก เมตร ซึ่งในตอนนั้นมันถือได้ว่าเป็นสะพานรถไฟที่สูงที่สุดในโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อข้ามภูเขาอันสูงชันในพื้นที่โดยเฉพาะ มันอาจดูเหมือนเป็นความมหัศจรรย์ทางด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีในสมัยนั้น แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครบ้ามากพอที่จะไปเหยียบบนรางรถไฟที่ดูง่อนแง่นและเสี่ยงอันตรายแบบนี้อย่างแน่นอน มินามิอโซ ในขณะที่รถไฟบางสายวิ่งผ่านเส้นทางบนภูเขาที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจท่ามกลางป่าไม้ที่เขียวขจี แต่เส้นทางรถไฟที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันนั้นมันเป็นเส้นทางที่แปลกประหลาดไม่เหมือนกับที่ใดในโลก เนื่องจากว่ามันเป็นเส้นทางที่วิ่งผ่านเขตภูเขาไฟที่ยังคงปะทุอยู่ เส้นทางที่ว่านี้มีชื่อว่ามินามิอโซ ซึ่งมันเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อเขตพื้นที่ทาเทโนกับเขตทาเคโมริในจังหวัดคุมาโมโตะ โดยที่มันเป็นเส้นทางที่ทอดยาวไปรอบๆฐานของภูเขาไฟที่ยังคงคลุกกลุ่นที่มีขนาดใหญ่มากที่สุด ซึ่งนั่นก็คือภูเขาไฟอโซ แต่ถ้าหากคุณยังรู้สึกเฉยๆกับมัน เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสะพาน Daiichi Shirakaw สะพานที่ดูแสนจะเปราะบางที่มีความสูงมากถึง หกสิบเอ็ด เมตร ที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายนี้ มันถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ผู้โดยสารรถไฟต้องเผชิญกับความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก ที่อยู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอย่างรุนแรง จนเป็นเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินสไลด์ลงมาทับเส้นทางรถไฟ จนทำให้รถไฟไม่สามารถเดินทางได้ อีกทั้งบริเวณพื้นที่โดยรอบก็ได้รับความเสียหายยับเยิน ถึงแม้ว่าเส้นทางรถไฟสายมินามิอโซจะได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบ แต่มันก็ไม่ได้ใช้เดินทางได้บ่อยเท่ากับในอดีต อาจเป็นเพราะความทรงจำอันเลวร้ายยังทำให้ผู้คนยังคงหวาดกลัวและต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจขึ้นรถไฟขบวนนี้ อัลตินิคัวชูโจ บางคนสามารถรับมือกับอาการท้องไส้ปั่นป่วนขณะที่กำลังขึ้นไปอยู่บนรถไฟลอยฟ้าที่สวนสนุกได้ แต่มีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสามารถรับมือกับอาการเหล่านั้นเมื่อต้องขึ้นไปอยู่บนรถไฟอัลตินิคัวชูโจ มันเป็นเส้นทางการเดินรถที่เลียบติดขนานกับชายฝั่งที่ดูจะเสี่ยงตายเอามากๆซึ่งเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่จะพลัดตกลงไปในน้ำได้อยู่ตลอดเวลานั่นเป็นเพราะมีบางช่วงของเส้นทางที่ตัดลึกผ่านลงไปในทะเลนั่นเอง เส้นทางรถไฟสายนี้มีระยะทางทั้งสิ้นประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลเมตร ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด มันถือได้ว่าเป็นเส้นทางรถไฟสายที่ยาวที่สุดที่ตัดลัดเลาะกับชายฝั่งทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศแอฟริกาใต้ อีกทั้งเส้นทางดังกล่าวยังไม่มีการสร้างราวกั้นเพื่อป้องกันรถไฟตกรางใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทางการจะเข้ามาซ่อมแซมดูแลรักษารางรถไฟเพื่อให้มันสามารถใช้ต่อไปได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปรางรถไฟบางส่วนนั้นอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมไปมาก จนทำให้เส้นทางรถไฟสายนี้ต้องถูกปิดตัวลงไปในปี สองพันสิบ เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วที่เส้นทางสายนี้ถูกปิดตัวลงไป แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากต่างเฝ้ารอเผื่อว่าสักวันมันจะกลับมาเปิดใช้งานได้ใหม่อีกครั้ง Georgetown Loop โคโลราโดเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่ามันยังเป็นที่ตั้งของทางรถไฟที่เสี่ยงตายมากที่สุดแห่งหนึ่งอีกด้วย เส้นทางดังกล่าวมีชื่อว่า Georgetown Loop ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงต้นของศตวรรษที่ สิบเก้า มันเป็นเส้นทางที่ตัดลัดเลาะไปตามไหล่เขาของเทือกเขาล็อกกี้ที่มีความยาวประมาณ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร แต่ทำไมทุกคนในเมืองถึงต้องการที่จะสร้างรถไฟที่สุดแสนอันตรายเช่นนี้กันล่ะ ในอดีตที่บริเวณเทือกเขาล็อกกี้มีแหล่งแร่ซิลเวอร์อยู่มากมาย จึงทำให้มันกลายเป็นจุดที่ดึงดูดผู้คนเข้าไปขุดแร่กันเป็นจำนวนมาก เพียงแต่ว่าการเดินทางเข้าไปยังเมืองนั้นไกลเอามากๆ ดังนั้นการเดินทางผ่านรถไฟเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถขนส่งแรงงานและอุปกรณ์ของพวกเขาเดินทางเข้าไปยังเหมืองที่อยู่ห่างไกลได้ ตลอดเส้นทางคุณจะพบกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่แฝงไปด้วยความอันตราย อีกทั้งรถไฟยังต้องข้ามผ่านสะพานที่ทอดยาวไปตามหุบเขาขนาดใหญ่ อย่างเช่น สะพาน Devil's Gate High ที่มีความสูงประมาณ สามสิบ เมตรอีกด้วย เพื่อที่จะทำให้แน่ใจว่ารถไฟจะไม่หลุดโค้งตกลงไปจากสะพาน ทำให้รถไฟต้องชะลอความเร็วเมื่อผ่านสะพานโค้งสูงๆเช่นนี้ นี่ขนาดเป็นช่วงตอนกลางวันที่เห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน ยังทำให้ผู้คนที่ขึ้นรถไฟมีอาการตื่นเต้นและท้องไส้ปั่นป่วน ลองคิดดูว่าถ้าคุณขึ้นไปอยู่ในรถไฟขบวนนี้ในเวลาตอนกลางคืนแล้ว คุณจะรู้สึกอย่างไร Toy Trains เส้นทางรถไฟที่เราจะพาทุกคนไปชมกันต่อไปนั้น ตั้งอยู่ในแถบเทือกเขาหิมาลัย มันเป็นเส้นทางที่วิ่งระหว่างเมืองคาลคากับชิมลาที่อยู่ทางด้านตอนเหนือของประเทศอินเดีย หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคงเป็นเส้นทางรถไฟสายสุดท้ายบนโลกที่คุณคิดอยากจะไปใช้บริการ ใครจะเชื่อว่าเส้นทางรถไฟสายนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่ได้มีมาตรฐานที่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม เนื่องจากว่ารางรถไฟมีความกว้างแค่เพียง ศูนย์จุดเจ็ด เมตรเท่านั้น อีกทั้งมันยังถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม และยังคงเปิดให้รถไฟวิ่งมาจนถึงปัจจุบัน โดยที่ขบวนรถไฟที่วิ่งผ่านเส้นทางแห่งนี้ต่างรู้จักกันดีในชื่อว่า Toy Trains แม้ว่าชื่อของมันจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล่นๆ แต่ถ้าคุณพลาดก้าวข้ามขึ้นขบวนรถไฟคันนี้แล้ว คุณจะต้องรู้สึกจริงจังกับชีวิตคุณขึ้นมาอย่างแน่นอน ทางรถไฟสายนี้เริ่มต้นมาจากเมืองคาลคาที่มีระดับความสูงเหนือจากระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เมตร ไต่ขึ้นไปบนระดับความสูงที่ สองพันเจ็ดสิบสาม เมตร โดยมีระยะทางแค่เพียง เก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้น รถไฟขบวนนี้ต้องมุ่งหน้าผ่านอุโมงค์ หนึ่งร้อยสอง แห่ง ข้ามสะพานมากถึง แปดร้อยหกสิบสี่ แห่ง และต้องผ่านโค้งที่คดเคี้ยวตลอดทางมากถึงเกือบ หนึ่งพัน โค้ง ถึงแม้ว่าสะพานหมายเลข ห้าสี่หนึ่ง จะมีความโดดเด่นมากกว่าสะพานอื่นๆ แต่มันก็ถือได้ว่าเป็นสะพานที่มีสถาปัตยกรรมการออกแบบสะพานที่ซับซ้อนมากที่สุดแห่งหนึ่งด้วยเช่นกัน สะพานแห่งนี้มีความสูงประมาณ ยี่สิบสาม เมตร สร้างขึ้นเป็นซุ้มหินซ้อนกันจำนวน สี่ ชั้น จนทำให้มันกลายเป็นสะพานรถไฟที่ดูสวยงาม แต่แฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว Western Ghats อย่างที่เรารู้ๆกัน เส้นทางรถไฟบางสายในอินเดียนั้น ดูแล้วค่อนข้างที่จะอันตรายและเสี่ยงตายเอามากๆ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเส้นทางรถไฟที่ข้ามเทือกเขา Western Ghats ที่อยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศอินเดีย เส้นทางรถไฟสายนี้ทอดยาวจากเมืองฮัสซันไปจนถึงชายฝั่งมังกาลอที่มีระยะทางมากถึง สามร้อยเก้า กิโลเมตร ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับทัศนียภาพสองข้างทางอันน่าทึ่งได้อย่างจุใจ เริ่มตั้งแต่วิวยอดเขาที่มีเมฆหมอกปกคลุมจนมองไม่เห็นอะไร แล้ววิ่งผ่านอุโมงค์ลงมาสู่เบื้องล่างของน้ำตกทุธสาคารที่มีความสูงมากถึง สามร้อยสิบ เมตร และยังดูสวยงามอลังการ เท่านั้นยังไม่พอ นักท่องเที่ยวยังได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศธารน้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขามากถึง ยี่สิบห้า แห่ง ตลอดเส้นทางที่รถไฟแล่นผ่าน รถไฟที่วิ่งผ่านเส้นทางนี้ต้องลอดอุโมงค์ ห้าสิบเจ็ด แห่ง และยังต้องข้ามสะพานมากถึง หนึ่งร้อยสิบ แห่งก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทาง อย่างไรก็ตามสายน้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขานั้นก็อาจจะเป็นความเสี่ยงต่อการเดินรถไฟในเส้นทางนี้ได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงมรสุมฝนจะตกลงมาอย่างหนักจนทำให้เกิดดินโคลนถล่มลงมาทับเส้นทางและยังมีโอกาสที่น้ำจะท่วมเส้นทางสูงเอามากๆจนทำให้ทางการต้องปิดเส้นทางการเดินรถไฟในช่วงนี้อยู่เป็นประจำ ต้องขอขอบคุณทางการที่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก ทำให้เส้นทางนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุรถไฟตกรางเกิดขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว The Bergen Line เส้นทางรถไฟ The Bergen Line เป็นเส้นทางรถไฟที่มีชื่อเสียงระดับโลกในด้านทัศนียภาพวิวทิวทัศน์ภูมิประเทศในประเทศนอร์เวย์ที่ดูสวยงามตระการตา เพียงแต่ว่าในช่วงฤดูหนาวเส้นทางสายนี้ได้ถูกเปลี่ยนจากเส้นทางรถไฟในฝันให้กลายมาเป็นฝันร้ายที่ใครๆไม่อยากจะฝันถึง ทางรถไฟระยะทางยาวเกือบห้าร้อยกิโลเมตรนี้นั้นมีจุดเริ่มต้นจากเมืองออสโลไปสิ้นสุดปลายทางที่เมืองเบอร์เกนซึ่งคุณจะได้สัมผัสกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นที่มีอุณหภูมิติดลบประมาณ สิบ องศาเซลเซียส อีกทั้งถ้าหากคุณมองออกไปยังนอกหน้าต่างคุณจะเห็นความหนาของหิมะที่ตกลงมาสะสมรวมกันสูงมากกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร อย่างไรก็ตามแม้ว่าสภาพอากาศจะดูเลวร้ายสุดขีดแต่รถไฟสายนี้ก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ได้ คุณจะต้องเจอกับพายุหิมะที่ถมกระหน่ำจนทำให้คุณไม่สามารถมองเห็นแสงจากดวงอาทิตย์ลอดผ่านลงมายังพื้นดินได้เลย ยิ่งถ้าหากมองไปที่รางรถไฟแล้วอย่าไปคาดหวังว่าจะได้เห็นพวกมันและเหตุการณ์มักจะเลวร้ายลงอยู่เสมอๆย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ พายุหิมะได้พัดเข้าถล่มใส่เส้นทางรถไฟเดอะเบอร์เกนไลน์จนทำให้ระบบไฟฟ้าและโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับการเดินรถหยุดชะงักไป เหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในนอร์เวย์อยู่เป็นประจำดังนั้นเพื่อทำให้รถไฟสามารถวิ่งผ่านเส้นทางหฤโหดแบบนี้ไปได้ทำให้วิศวกรต้องนำเครื่องกวาดหิมะมาติดตั้งไว้ด้านหน้าของตัวรถเพื่อช่วยกวาดหิมะให้พ้นออกไปจากทาง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ได้ผลค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าในตอนนี้นอร์เวย์เลือกที่จะไม่ใช้เครื่องกวาดหิมะแบบเดิมเสมอไป ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นอร์เวย์ได้เลือกใช้จักรกลยักษ์ตัวนี้เพื่อใช้เคลียร์เส้นทางการเดินรถไฟโดยเฉพาะซึ่งมันรู้จักกันดีในชื่อว่า Rotary Snowplows ซึ่งจักรกลยักษ์ตัวนี้มีเครื่องยนต์โรตารี่ขนาดใหญ่ที่มีพัดลมติดไว้อยู่ด้านหน้าทำให้มันสามารถกวาดรางรถไฟด้วยการสับและพ่นหิมะออกมาเหมือนกับคนกำลังสับไม้ยังไงอย่างนั้น แม้ว่ามันจะมีรูปร่างที่ดูเฉยๆ แต่ใครจะเชื่อว่าด้วยหลักการง่ายๆเช่นนี้ทำให้มันถูกนำมาใช้กวาดหิมะออกจากรางรถไฟกันทั่วโลก ทางรถไฟบนสนามบิน ทุกคนต่างรู้กันดีว่าการขับเครื่องบินนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ลองจินตนาการดูครับว่าถ้าคุณเป็นกัปตันที่กำลังนำเครื่องลงจอดแล้วมารู้ทีหลังว่ากำลังมีรถไฟวิ่งขวางอยู่บนรันเวย์แล้วคุณจะรู้สึกอย่างไร หลายคนคงคิดว่าเรื่องราวแบบนี้มันคงจะไม่เกิดขึ้นจริงบนโลกของเราหรอก ผิดแล้วครับใครจะเชื่อว่าจะมีรางรถไฟวางขวางรันเวย์เกิดขึ้นจริงในมาดากัสการ์ เนื่องจากภูมิประเทศของมาดากัสการ์นั้นเป็นเกาะที่มีพื้นที่ที่จำกัดทำให้สนามบิน the Manakara และเส้นทางการเดินรถไฟสายฟิอานาลันโซโคเอตนั้นต้องแชร์เส้นทางระหว่างกัน ซึ่งมันหมายความว่าเครื่องบินจะต้องคอยหลีกทางให้กับรถไฟที่กำลังวิ่งข้ามผ่านเข้ามาในรันเวย์ตลอดทั้งวัน สนามบินที่มีการแชร์ใช้พื้นที่กับเส้นทางเดินรถไฟแบบนี้ไม่ได้มีเฉพาะที่มาดากัสการ์ที่เดียวเท่านั้น สนามบิน Gisborne Airport ของนิวซีแลนด์ที่ตั้งอยู่ใกล้กับชายฝั่งก็เป็นอีกหนึ่งสนามบินที่มีการแชร์พื้นที่ร่วมกับเส้นทางรถไฟด้วยเช่นกัน สนามบินแห่งนี้มีพื้นที่คร่าวๆประมาณขนาดสามร้อยสนามฟุตบอลต่อกัน แต่เนื่องจากว่ามันกินพื้นที่ที่กว้างมากและยังเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับชุมชนเมืองทำให้ต้องมีการแบ่งพื้นที่ที่เป็นส่วนหลักของรันเวย์ไปให้กับเส้นทางรถไฟสายเพอร์เมอร์สตันนอร์ท Gisborne จึงทำให้มันกลายเป็นสนามบินที่สุดแปลกที่ไม่เหมือนกับที่ใดในโลก คำถามก็คือแล้วรถไฟเหล่านี้จะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุชนกับเครื่องบินได้อย่างไร เป็นเรื่องที่โชคดีมากที่เครื่องบินลำนี้ถูกจอดไว้เพื่อจัดแสดงเท่านั้นและนี่ไม่ใช่ภาพที่ถูกถ่ายก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใด เพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่สนามบินต้องคอยสังเกตจังหวะเวลาที่รถไฟวิ่งผ่านรันเวย์รวมทั้งยังต้องประสานงานติดต่อกับเครื่องบินขาเข้าและขาออกเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แน่นอนว่ากัปตันที่ขับเครื่องบินขึ้นลงที่สนามบินแห่งนี้คงเครียดมากกว่าปกติเป็นสองเท่าอย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ